พี่น้องครับ ผมอยู่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเบิ่งร้านขายไก่ย่างคุณยาย โอ้ ปลาดุกแล้ว ปลาดุกตัวละจักบาทครับเนี่ย
35 ค่ะ
บ่ ปลานิลเนี่ย
ปลานิล 120 ค่ะ
ปลานิล 120 ไก่เด้ครับ
ไก่ 40 บาท
โอ้ อะ สรุปแล้วถามไก่ แต่ว่ามีข้าวเหนียวบ่บาดเนี่ย เออ เอาข้าวเหนียวเนี่ยครับ โอ้ อันนี้ต้มเนื้อแล้วบ่เนี่ย โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ยาย ปาด คือเป็นตาแซ่บ เนื้องามๆ เลยเนาะครับเนาะ อยู่อำเภอ ทางเข้าอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
แม่ค้าก็งาม
แม่ค้าก็งามพร้อมเพิ่นว่าเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน งามอีหลีบ่
เอาตังทอนหนู
เอางามอยู่ งามอยู่
หนูตังทอน ตังทอนค่ะ
โอ้ ประทับใจเด้ ต้มเนี่ยอยากเด้เนี่ย คันมีเวลาเนี่ยอยากกินเนี่ย ตัวนี้เฮ็ดอีหยังครับนี่ อยู่ในนี่
ก้อยเนื้อค่ะ
โอ้ กำลังสิก้อยบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้สิต้มให้เพิ่นก้อย
อ๋อ ก้อยแล้วแล้ว
ก้อยเนื้องามๆ
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้มเนื้อเพิ่นเนี่ย โอ้ งามๆ เลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บังเอิญผ่านมานะครับ บ่มีเวลาหลาย ถ้ามีเวลาหลายนี่สิสั่งต้มเนื้อมาลองเลยนะครับ พี่น้องครับ อ้าว นี่แหละครับร้านเพิ่นครับพี่น้องครับ อยู่ปากทางเข้าอำเภอวังหินเด้อครับพี่น้อง นี่ละป้ายทางเข้าโรงพยาบาลอำเภอวังหิน 3 กิโลนี่ละ ร้านคุณพี่เพิ่นก็สิอยู่หม่องนี้เด้อครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นขายไก่ย่าง ส้มตำ แล้วก็ลาบก้อยซอยแซ่นะครับพี่น้องครับ เฮ็ดต้มบ่ครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเฮ็ดต้มบ่ครับเนี่ย กำลังเฮ็ดต้มแล้ว หมดแล้วแล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดมาอำเภอวังหินก็มาซิมมาอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นเบิ่งเด้อครับคุณผู้ชมครับ เอาไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ